สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ กาแฟ G7 และกาแฟอินโดคาเฟ่นมสดทูโทน ขนาดแก้ว22 ออนซ์นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะครับ มีผงกาแฟ G7 ผงกาแฟอินโดคาเฟ่ นมข้นหวาน นมข้นจืด นมสด น้ำร้อนแล้วก็น้ำแข็งนะครับ เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ ชงให้ดู2แก้ว2รสชาติพร้อมกันเลยนะครับ แก้วแรกนะครับ เป็นกาแฟ G7 ผงกาแฟ G7 1 ซอง 16 กรัมนะครับ G7 กาแฟเวียดนามนะครับ ต่อไปนะครับ ผงกาแฟอินโดคาเฟ่1ซอง25 กรัมนะครับ กาแฟจากประเทศอินโดนีเซียนะครับ น้ำร้อนแบบจัดๆนะครับ แก้วละ 90 ml กาแฟเวียดนามปะทะกาแฟอินโดนีเซียนะครับ ต่อไปนะครับ นมข้นหวานแก้วละ 30 ml นมข้นหวานคาร์เนชั่นนะครับ นมข้นจืดแก้วละ 40 ml นมข้นจืดคาร์เนชั่นนะครับ โอ้หอมสุดๆเลยนะครับ กาแฟเวียดนามก็หอม อินโดนีเซียก็หอมมากเลยนะครับ คราวนี้เราจะจัดเสิร์ฟแล้วนะครับ กาแฟ G7 นะครับ ต่อไปเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วนะครับ คราวนี้ top หน้าด้วยนมสดนะครับนมสดเมจิ 60 ml โอ้ หอมน่าทานทั้งสองแก้วเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ กาแฟ G7 และกาแฟอินโดคาเฟ่นมสดทูโทน ขนาดแก้ว22 ออนซ์นะครับ กาแฟ G7 กาแฟเวียดนาม เก๋อใบกาแฟ และก็กาแฟอินโดนีเซียนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ